สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสบายดีไหมคะวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ชุดที่แปดแล้วนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเอาใบงานขึ้นมาเลยค่ะนี่เด็กๆดูนะคะใบงานของเราเป็นตัวอะไรคะเด็กๆอ่าตัว S นี่เองใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูนะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เรานะคะต่อเติมตัว S นะคะให้เป็นงูนะคะอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษสีแบบนี้นะคะจะมีทั้งสี น้ำตาลสีส้ม สีฟ้า นะคะเด็กๆบางคนก็จะได้สีฟ้าบางคนก็จะได้เป็นสีส้มบางคนก็จะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะแต่วันนี้คุณครูนาจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะเด็กๆต่อไปค่ะอุปกรณ์ของเราก็คือกาวนะคะต่อด้วยนะคะสีไม้ของเรานะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะเราจะไปต่อเติมตัว S พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะแกะถุงเลยนะคะแล้วก็เอากระดาษออกมาเลยค่ะอ่าเด็กๆสังเกตดูจะมีกระดาษสีแดงนะคะเล็กๆอย่างนี้นะคะเด็กๆห้ามทิ้งนะคะอ่าให้เก็บไว้ให้ดีๆเลยก่อนอื่นนะคะเราจะมาวาดตาให้ก่อนนะคะดูสิ เป็นอะไรนะวาดตาเด็กๆก็วาดตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะอืมของครูนานะคะก็จะเป็นตาแบบนี้อ่าพอวาดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเห็นกระดาษสีแดงเล็กๆอันนี้ไหมคะ อ่าอันนี้นะคะให้เด็กๆเอากาวนะคะมาทาแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเด็กๆต่อจากนั้นนะคะเด็กๆก็เอามาติด นี่อย่างนี้เลยโหเด็กๆทายว่าเป็นอะไรคะเด็กๆอ้าวหัวอะไรนะ หัวงูนี่เองค่ะ อ่าหลังจากที่เด็กๆทำติดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ทากาวนะคะข้างหลังนี้นะคะทากาวไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ อ่าทาไปเลยเมื่อเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็เอามาติดไว้ตรงนี้เลยค่ะโอ้เด็กๆคะโอ้ตัว S ของเรากำลังเริ่มแปลงร่างแล้วค่ะต่อไปค่ะเด็กๆติดเสร็จแล้วให้เอา สีไม้นะคะสีอะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะเอามาว่าเป็น ลายของงูนะคะตามจินตนาการเด็กๆใครจะวาดตามครูนาก็ได้หรือใครจะวาดเป็นลายที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เอาสีไม้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเราจะวาดพร้อมกันเลยนะคะครูนาจะวาดแล้วนะคะนี่ ครูนาก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะขึ้นนะคะก็ลงแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ อ่า ใครจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เลย ครูนาก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่ โอ้โห กำลังจะแปลงร่างแล้วค่ะ นี่กำลังแปลงร่างอยู่นะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆจะวาดกี่ลายก็ได้นะคะ ลวดลายอะไรก็ได้นะคะ อ่า แต่วันนี้คุณนาจะวาดเป็นลายเดียวนะคะ เป็นลายนี้หมดเลยนะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะ ต่อไปเปลี่ยนสีค่ะ โอ้โห งูอะไรเนี่ย มีสีหืม มีสีสันสวยงามเลย ดูสิคะ อ่า อ่า เปลี่ยนสีค่ะเด็กๆ เอาเป็นสีอะไรดีเนาะ นี่ ใครจะใช้หนึ่งสีจะใช้กี่สีก็ได้แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะ อ่า ใครจะชอบลายอะไรก็วาดไปเลย นี่คุณนาเปลี่ยนสีแล้วนะคะเด็กๆ อ่า วันนี้เราได้ระบายสีไหมคะ เราไม่ได้ระบายสีแต่เรามาวาดอะไรคะ อ่า เรามาวาดลวดลายให้เจ้างูของเรานี่เองค่ะ นี่ โอ้ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ จุ๊บ จุ๊บ อ่า เด็กๆวาดเสร็จหรือยังคะ เด็กครูนานะคะจากวาด นี่เป็นสีนี้เลยค่ะ เติมเป็นหางแหลมๆให้เจ้างูน้อยด้วยค่ะเด็กๆ นี่แบบนี้เลย ค่ะ เด็กๆเสร็จแล้วค่ะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ของครูนาเสร็จแล้วเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ แต่ของเด็กๆเป็นลวดลายอะไรบ้าง เด็กๆดูเราวาดลวดลายเสร็จแล้วจากตัว S แปลงร่างเป็นอะไรคะ โอ้โห เป็นเจ้างูน้อยนี่เองนะคะ แต่เอ๊ะลวดลายงูน้อยของเด็กๆเป็นยังไง เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ คุณครูนาขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ